โอเค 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 ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์หน่อยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์หน่อยเด้อ อาจารย์คนตื่นแต่นอน โอเค อาจารย์ตื่นแต่นอนแล้วนี่ คนตื่นนอน คนตื่นนอน โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์หน่อยเด้อ คนละหนึ่งไลค์ โอเค วันนี้อาจารย์จะมาตอบคำถามของเหล่าลูกศิษย์ FC ทั้งหลายเนาะ วันนี้อาจารย์มาไลฟ์สด โอเค โอเค เสียงอะไรวะ เสียงคอกงัว โอ้โห ตายแล้ว <laughs> อะไรเนี่ย โอ้ยเนาะ โอเค คำถามแรกเนาะ อาจารย์ ฝนจะตกวันไหน ช่วงนี้แดดร้อนมากเลย โอ้โห คำถามแต่ละคำถามพวกมึงถามกูมานี่ โอ้โห มันไม่อยู่กับหลักคำสอนอะไรเลย ตายห่าแล้ว จะอะไรกันนักกันหนาวะ ฝนจะตกกูจะไปรู้เหรอ มึงก็ดูกรมอุตุดิ มันเป็นยังไง มันจะตกวันไหน อะไรเนี่ย โอ้ยเนาะ ตายแล้ว ฝนจะตกวันไหนก็ยังไม่รู้ โอ้ย อะไรเนี่ย ฝนตกก็ยังไม่รู้เลย กูจะไปรู้เหรอ เดี๋ยวกูฟาดด้วยไหนี่ โอ้ยเนาะ อะไรวะเนี่ย โอ้ย ตายแล้ว ใครจะไปรู้ว่าฝนจะตกวันไหน กูไม่ใช่ว่ากรมอุตุนะ ว่าจะได้ไปพยากรณ์ถูกขนาดนั้น ถ้ากูพยากรณ์ถูกขนาดนั้น กูจะไปซื้อหวยถูกเองได้รวยแล้วมั้งขนาดนี้เนาะ เออ โอเค รู้เรื่อง อะไรเนี่ย ก็บอกแล้ว อย่ายึดติดกับอะไรวะ ชีวิตประจำมาก ให้อยู่กับ <laughs> เอาเบรก เบรก เบรก โอเค เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม โอเค ก็บอกแล้ว อย่ายึดติดมากกับชีวิตนะ อะไรไม่เที่ยงธรรมหรอกเนาะ อะไรก็ไม่เที่ยงธรรมหรอก หนังเนื้อหนังกระดูก เนื้อหนังกระดูกนี่ไม่เที่ยงธรรมหรอก เข้าใจไหม อย่ายึดติดมาก เออ อาจารย์ไลฟ์สดมาเนี่ย อาจารย์เห็นคนถามมากมายเลยว่า ทำไมอาจารย์ไม่ใส่เสื้อไลฟ์สด เวลาไลฟ์สด อ้าว จะใส่ทำไม ก็ดูดิสภาพเนี่ย จะให้ใส่ทำไม ใส่ก็ไม่ใส่ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ ก็หล่ออยู่ดี เออ <laughs> โอเค โอเค <laughs> โอเค โอเค คำถามนี้ถูกใจมากเลย อาจารย์ทำไมถึงหล่อจัง อ้าว เพิ่งรู้เหรอนี่ว่าพี่หล่อเนี่ย เออ โอ้ เพิ่งรู้ว่าอาจารย์หล่อแล้ว อาจารย์หล่อตั้งนานแล้ว โอ้ย กดไลค์ กดไลค์เลย กดไลค์เลย นี่ อาจารย์กดไลค์ให้เลย เออ พูดถูกใจมากเลยคำถามนี้ คำตอบนี้ อาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์หล่อตั้งแต่นานแล้ว เพิ่งรู้เหรอเนี่ย อาจารย์ โอเค โอเค รู้ว่าหล่อ โอเค ขอบใจ ขอบใจหลายๆ อาจารย์ อาจารย์ ทำไมเวลาพระนั่งสมาธิแล้วเหงานอน เออเนาะ ทำไมเวลานั่งสมาธิแล้วเหงานอน ใช่ๆ นั่งนอน แต่ว่าไม่นอนนะ โอ้ อะไรเนี่ย พูดเรื่องอะไรเนี่ย โอ้ ตายแล้ว สมองไปหมดแล้ว โอ้ โอเค โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ คำถามใหม่ ปวดแขนเว้ย อาจารย์ทำไมพุงสวดจัง <laughs> อะไร พุงกูมีปัญหาเหรอ มาไปดิ มาไปดิ เออ ดูดิ อาจารย์น่าจะไปเล่นกล้ามนั่นนะ อาจารย์นะ โอเค โอเค ก็บอกแล้ว ก็บอกแล้ว ทำตัวให้มีความสุขกับปัจจุบัน อย่ายึดติดกับอะไรมาก ร่างกายเป็นสิ่งที่เรามาอาศัยอยู่เท่านั้น เข้าใจไหม จะให้อาจารย์บอกยังไงจะเข้าใจเนี่ย โอ้ย ตายแล้ว อาจารย์ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ สอนอ จะแม่นเนาะ โอเค อาจารย์ทำไมคนถูกหวยแล้วไม่เอาเงิน อาจารย์ เวลาคนถูกหวยแล้วทำไมดีใจมากกว่าคนไม่ถูกหวย อ้าว ก็ซื้อมาทั้งชีวิต ก็ถูกครั้งแรกก็ต้องดีใจสิ ถ้าไม่ดีใจจะให้ร้องไห้เหรอ ยังไง เออเนาะ ก็ถูกหวยครั้งแรกเนาะ ก็เห็นเขาบ้าง เห็นใจเขาบ้าง เขาถูกหวยครั้งแรกอะ เออ ก็ดีใจกับเขาบ้าง ไม่ใช่ว่าให้เขานั่ง ให้คนอื่น ให้เจ้าของคนที่ถูกหวยนั่งร้องไห้ ไม่ใช่อย่างนั้น ก็ให้เขาดีใจบ้าง เพราะว่าเวลาเขาถูกหวยครั้งแรกนะ เพราะว่าเขาต้องดีใจ เพราะว่าที่ผ่านมาอายุประมาณ 80 ปีนี่ เขาซื้อหวยมา 80 ปี ไม่ถูกสัก ประมาณ 81 ปี เขาถูกหวยสัก 1,000 เอา ให้เขาดีใจบ้างเถอะ เออ อาจารย์ขอร้องแหละ เออนะ ให้เขาดีใจบ้าง อะไรเนี่ย ชีวิตประจำวัน อาจารย์ทำไมคนเรากินข้าวสามคาบ ทำไมพระกินสองคาบ อ้าว มึงจะกินกี่คาบก็ได้ มึงจะกินกี่คาบก็ได้ กูไม่ว่า อะไรเนี่ย ตายแล้ว มึงจะกินกี่คาบ มึงมีกินเท่าไหร่ มึงก็กินได้ ขอแค่มึงกินไหว กินมึงอิ่มไม่อิ่ม มึงก็กินได้ อะไรเนี่ย โอ้ย ชีวิตประจำวันจริงๆ นะมึงนี่ ไม่มีอะไรจะถาม เดี๋ยวกูฟาดด้วยกับไหเลยซะเนี่ย โอ้เนาะ กูยิ่งมีแต่ไหอยู่นี่ เออ ไหมูลซะด้วยนะ เดี๋ยวกูทำแตกแม่ใหญ่กูจะด่าอยู่เลย เออ พวกนี้หาแต่เรื่องให้กู อะไรวะ กูละปวดหัวกับพวกมึงจริงๆ โอเค เออเนาะ อาจารย์ ทำไมเมียด่าผมทุกวันทั้งๆ ที่ผมทำงาน อ้าว ก็มึงไม่ทำงาน ทำงานเมียด่าก็ขึ้นอยู่กับมึงกับเมียนั่นแหละ เออเนาะ ก็ขึ้นอยู่กับมึงกับเมียเท่านั้นแหละ มึงทำอะไรให้เมียด่า เมียก็ต้องด่า ถ้ามึงไม่ทำอะไรเมียก็ไม่ด่าหรอก เชื่อกูดิ นี่ กูโดนมาแล้วนี่ <laughs> โอเค ผู้หญิงก็เหมือนกันนะ เวลาผู้ชายไม่ได้ทำอะไร ทำไมต้องบ่นต้องจุกจิก คิดว่าเขานอกอกนอกใจยังไง ตายห่าแล้ว โอ้ย ไม่รู้เรื่อง ฟาดเลย ปั้นฟาดมันเลย โอ้ อย่าไปจมมันไว้ มนุษย์เมียนะ เห็นแต่ใจ เอาแต่ใจบ้าง ผู้ชายก็เราก็มีหัวใจเหมือนกันนะ ไม่รู้เรื่อง ผู้หญิงบอกว่า บอกผู้ชายว่า ผู้ชายไม่รู้เรื่องหรอก เพราะว่าผู้ชายไม่มีมดลูก ว่าเข้าไปอีก โอ้ย ให้ตาย โรเบิร์ต ก็คำคมผู้ชายเฮากะ ผู้หญิงก็บ่ฮู้เรื่องดอก เพราะว่าเฮาก็มีหำ มีไข่หำ หิ้วท้องมาตลอดชีวิต อ๋อ เข้าทางผู้ชายบ้างนะ โอเค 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 อย่าไกลกันใหญ่ โอเค โอเค อาจารย์ขอโทษ อาจารย์ขอโทษ โอเค โอเค อาจารย์ช่วงนี้ไปไหนมา ทำไมไม่เห็น อ้าว อาจารย์ก็ไม่ได้ทำอะไร อาจารย์ก็อยู่แต่บ้านนี่แหละ อาจารย์ไม่ได้ไปไหน อาจารย์ไลฟ์สดทุกวัน โอ้ย ตายแล้ว ทำไมอาจารย์ไม่ชอบอาบน้ำ อ้าว ไอ้ห่า น้ำจะหมด กูจะอาบยังไง น้ำหมด น้ำหมด โอ้ย เปลืองน้ำ เปลืองใน เข้าใจไหม โอ้ย ตายแล้ว โอ้ โลกนี้มันช่างอยู่ยากจริงๆ นะ อาจารย์ไลฟ์สดมาตั้ง 5 ชั่วโมงแล้วเนี่ย ยังไม่เห็นใครกดไลค์เลย กดไลค์ให้อาจารย์หน่อย กดไลค์ กดแชร์หน่อย เออ อะไรเนี่ย เห็นอาจารย์ไม่ใส่เสื้ออย่างนี้ มองกล้ามท้องอาจารย์แน่นอน รู้เรื่อง โอเค โอเค อาจารย์นะ อนาคต AI จะขึ้นครองโลกไหมอาจารย์ ก็เป็นไปได้นะ AI มันเก่งขึ้นทุกวันนะ บอกตรงๆ นะ เห็นไหม มันตอบคำถาม มันตอบคำถามอะไรก็ได้นะ ได้หมดเลย ละเอียดกว่าคนเราอีกนะ AI นะ เก่งทุกด้านจริงๆ นะ บอกตรงๆ อู้ ดูดิ เขาถามอะไรมันตอบได้หมดเลย ยกเว้นอะไร เรื่องที่อะไร ประวัติอะไรไม่รู้เหมือนกัน อารมณ์ไม่รู้เหมือนกัน ถามอะไรไม่รู้ กูยังไม่รู้เลย <laughs> โอเค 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 <laughs> โอเค โอเค อาจารย์ อาจารย์ก็ อาจารย์กินข้าวกับอะไรตอนเย็น อาจารย์น่าจะกินข้าวต้มไก่ ข้าวต้มไข่ไก่นั่นแหละ อาจารย์น่าจะกินข้าวต้มไข่ไก่นั่นแหละ เพราะว่าช่วงนี้อาจารย์ขี้เกียจไปหาของกิน อาจารย์ก็ต้องกินของอย่างนี้แหละ อาจารย์ทำไม เอ้า อาจารย์ทำไมกินเนื้อสัตว์อ่ะ อ้าว อาจารย์ก็เป็นคนธรรมดานี่แหละ อาจารย์ไม่ได้ถือศีลถือธรรมอะไรหรอก ศีลห้าก็ยังไม่มีเลย อาจารย์ถือศีลอะไร อาจารย์ไม่ได้ถือศีลอะไรเลย รู้เรื่องไหม อาจารย์ไม่ได้ถือศีลอะไรเลย ศีลห้าอาจารย์ยังไม่รู้เลยว่าเป็นอะไร ทำอะไรหรือเปล่า ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอาจารย์ก็ไม่ได้ทำนะ แต่ว่าอาจารย์ไม่รักษา <laughs> โอเค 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 อันนี้เม้นว่าอะไร อันนี้ถามว่า อาจารย์ทำไมอยู่บ้านนอก อ๋อ อาจารย์ช่วงนี้อาจารย์รักความสงบไปหน่อยนะ อาจารย์ช่วงนี้รักความสงบ เพราะว่าอาจารย์รักความสงบนั่นแหละ เออ พูดอะไรมาก อาจารย์รักความสงบ อาจารย์ขี้เกียจอยู่ในเมือง โอเค โอเค นี่กินเวลาประมาณ 10 นาทีแล้วเนาะ ก็ยังไม่มีใครกดไลค์ให้อาจารย์ กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์หน่อยเถอะดิ กดติดตามด้วยดิ คนตื่นแต่นอน <laughs> โอเค โอเค อาจารย์รู้เรื่อง อาจารย์รู้เรื่อง โอเค อาจารย์ว่าจะไลฟ์อีกสักพัก ค่อยพักเนาะ เพราะว่าอาจารย์ ตอนนี้อาจารย์หิวข้าวแล้ว อาจารย์ไม่ได้กินข้าวเที่ยง โอเค อาจารย์ชอบตลกไหม อาจารย์ก็ชอบดูนะตลก อาจารย์ก็ชอบดูตลกแบบว่าแจ็คชวนฮา แจ็คชวนชื่น อย่างแจ็ค ช่อง 23 23 โอเค 23 รู้เรื่องเนาะ โอเค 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 ทำไมอาจารย์หน้าตาเหมือนคนคนนี้ คุ้นๆ กูก็เหมือนกูนี่แหละ จะให้ไปเหมือนใคร โอ้ย ตายแล้ว กูก็นั่งอยู่นี่แหละ กูก็นั่งไลฟ์สดกับพวกมึง พูดกับพวกมึงนี่แหละ จะไปไหน จะเหมือนใคร ใครจะมาเหมือนกู โอ้ย นอ ตายแล้ว อะไรเนี่ย สมองเอ้ย มนุษย์มนา มันจะเกินไปแล้ว โอ้ย ตายเลย โอเค คำถามนี้ถูกใจมากเลย คำถามนี้ถูกใจมากเลย อาจารย์อายุเท่าไหร่ อาจารย์อายุเท่าไหร่ หน้าตาดีจัง เหมือนอายุ 18 โอ้ย อาจารย์อายุ 18 เลยแหละ อาจารย์อายุ 18 เพิ่งเกิด เพิ่งโตเมื่อวานนี้แหละ อาจารย์อายุ 18 เออ 18 ปี ปีนี้แหละ หน้าตายังดีอยู่เลย ดูดิ ยังดีอยู่เลย ยังหล่ออยู่เลย โอเค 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 นี่กดใจให้เลย กดไลค์ให้เลย นี่ นี่ ตั้งปักหมุดเลย พูดอย่างนี้อาจารย์กูชอบเลย อาจารย์ชอบเลย แบบนี้อาจารย์ชอบเลยนะ โอเค รู้เรื่อง เออ ทำไมอาจารย์ใส่หูฟังเหมือนคนเล่นเกม อ้าว อาจารย์ชอบเล่นเกมอยู่แล้ว เวลาว่างๆ อาจารย์ก็ด่า อาจารย์ก็เวลาหัวร้อน อาจารย์ก็ด่ากันอย่างเดียวในเกม รู้จักไหมคำว่าด่าหัวร้อนน่ะ ด่าเลย ไม่ต้องสนใจมันขนาดนั้น มันก็เป็นคน เราก็เป็นคน ด่ากันไม่เป็นไรหรอก ไม่เสียหายเนาะ โอเค รู้เรื่อง โอ้ ตายแล้วสมอง อะไรเนี่ย คนเราเนี่ยเนาะ ไม่มีอะไรจะพูด อยากจะนึกจะพูดอะไรก็พูดไป โอ้ ตายแล้ว สมอง ตายห่า โอเค โอเค อาจารย์ไลฟ์สดประมาณ 13 นาที อีกสักพักก็หยุดคลิปแล้วแหละ โอเค พอแล้ว พอแล้ว โอเค อาจารย์ขึ้นไปนอนแล้วนะ โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ